ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะจากประเทศออสเตรีย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Austria ชีวิตในต่างแดน ตอนนี้นะคะบีกำลังจะเดินทางไปหาเพื่อนที่เมืองอิฟแล้วก็เมืองอัมสเตเทน ตอนเช้าแฟนของบีก็ได้มา service เล็กนะคะที่เมืองมิทเทนแบก ตอนนี้พวกเราก็ service เสร็จแล้วค่ะ ก็เลยจะเดินทางไปหาเพื่อน เพราะว่าเมืองมิทเทนแบกกับเมืองอิฟก็จะอยู่ไม่ไกลกัน วันนี้บีก็จะต้องขับรถไปหลายเมือง แล้วก็จะต้องผ่านหลายหมู่บ้าน บีก็เลยเก็บบรรยากาศความสวยงามมาฝากเพื่อนๆ ตอนที่เรานะคะขับรถผ่านหมู่บ้านนะ ก็จะมีความสวยงามนะคะ มีปราสาทราชวังมีปลวกนะคะสองข้างทางก็จะมีพืชผักนะคะที่เขาปลูกอย่างเช่นข้าวบาเล่ดอกทานตะวันโมนนะคะ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจของที่นี่นะคะ เขาก็จะมีดอกไม้ซึ่งมีความสวยงามมากๆนะคะ สีแดงสดเลยนะ แต่ว่าปีนี้นะคะค่อนข้างที่จะน้อย เพราะว่าเวลาที่เขาจะปลูกผักเขาก็จะปลูกแบบหมุนเวียนนะคะ อย่างปีนี้ปลูกข้าวบาเล่นะคะ ปีหน้าก็ปลูกดอกทานตะวัน ปลูกดอกลับเขาก็จะสลับกันไปนี่นะคะ ดอกสีแดงๆเนี่ยเป็นดอกของดอกโมนนะคะเพื่อนๆ แต่ก็น่าเสียดายนะคะที่เขาปลูกน้อยนะคะ เราก็เลยไม่ค่อยเห็นสีแดง หรือว่าบางทีเราอาจจะมาไม่ตรงกับช่วงที่เขาออกดอกก็ได้เนาะเขาก็เลยแบบยังไม่มีดอกให้เราเห็นนะคะ แฟนของบีเขาก็เล่าให้ฟังอีกนะว่ามีหมู่บ้านนะคะที่ชื่อโมนแล้วก็ปลูกโมนเป็นพืชเศรษฐกิจค่ะ เวลาที่เขาออกดอกพร้อมกันนะคะ ตามหมู่บ้านแล้วก็ถนนนะก็จะแดงนะคะ สีสันนี่จะสวยมากๆเลย ลักษณะของโมนนะคะ เขาจะมีเมล็ดคล้ายๆกับเมล็ดงาค่ะ แล้วก็เขานิยมเอาไปบดแล้วก็ทำขนมนะคะทำเป็นไส้ขนม และที่นี่นะคะเขาก็มีพิพิธภัณฑ์โมนด้วยนะคะ บีก็เคยไปที่พิพิธภัณฑ์แล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ แต่ว่ามันนานมากแล้วล่ะค่ะ ก็เลยคุยกับแฟนไว้ว่าถ้ามีโอกาสก็จะไปอีกสักครั้งค่ะ แล้วก็จะทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดู บีกับแฟนนะคะค่อนข้างที่จะเดินทางกันบ่อยค่ะ เพราะว่าอาชีพของแฟนเป็นอาชีพที่รับทำสระว่ายน้ำแล้วก็ทำ service นะคะ ซึ่งอาชีพนี้เขาก็ทำมาหลายสิบปีแล้วนะ ตั้งแต่เขาเป็นหนุ่มๆเขาก็จะมีลูกค้าเยอะนะคะ เขาก็ไป แกบอกว่าแกไปทั่วออสเตรียแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะ อายุเยอะแล้วนะคะ ก็ไปไกลๆมากก็ไม่ได้ เราก็เลยรับงานแค่ใกล้ๆนะคะ ไม่ได้แบบไปไกล นี่ขนาดแค่ว่าใกล้ๆนะคะ ก็เดินทางกันทุกวันนะคะ แล้วก็ ไปหลายๆเมืองค่ะ จริงๆแล้วก็ถือว่าตัวเองนะคะโชคดีนะที่แฟนของเราอะทำงานรับจัดสวนแล้วก็ service นะคะ เพราะว่าเวลาที่แกไปตามบ้านลูกค้านะคะ เขาก็จะเอาเราไปด้วย เราก็จะได้เห็นบ้านเมืองเขาได้เห็นวัฒนธรรม แล้วก็ไปตามเมืองต่างๆนะคะ ไปเปิดหูเปิดตาค่ะ แฟนของบีก็ออกไปทำงาน ส่วนบีนะคะก็เป็นเหมือนนักท่องเที่ยวได้ออกเที่ยวทุกวัน แล้วก็แต่ละวันที่บีไปนะคะก็ไม่ซ้ำเมืองเลย หรือว่าบางทีนะคะก็1วัน3เมืองนะคะ บางทีไปทำงาน บางทีก็ไปเที่ยว บางทีก็ไปทำธุระค่ะ มันก็เลยจะได้เดินทางบ่อยมากๆ
Walderdbeeren.
Express,
อือฮึ Good oder nicht
das Kilo 800 Euro.
Na gut. Hm?
อ่าฮะ
Wenn du das bestellst.
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่
Kilogramm 800 Euro.
ฮะอ้าวคุณเดชออยโลนเหรอ
Das ist viel Arbeit, ne?
Ja.
Du musst damit pflücken.
Mhm. Beim Rangier Express gibt es das zu
ตอนนี้นะคะบีก็อยู่ที่บ้านเพื่อน
einem Deckmann. Ja.
นะคะ
Und so kleine Samtschachteln kriegst du das, ne?
เรา เดินทางมาที่เมืองวีเซนบวกนะ
Und die werden frisch vom Bank gleich jeden Tag, ne?
คะเพื่อนๆ นี่ <laughs> พากันแวะนะคะ
Das ist für die Japaner, ne? Mhm.
หาเพื่อนนะ
Erdbeeren,
ตอนนี้
Ja, ja.
อันนี้คือลูกเมลาเบนนะกำลังออกนะคะ
Stück bis zu 40 Euro.
ยังไม่สุกนะ
Also diese weißen da mit dem.
Na, große, rote, schöne,
นี่นะ
Ja.
süße, ne? Auch in alle Formen, was du lassen sie auch eingebracht kleinen sind.
Ja, wahrscheinlich sind es gar nicht süß. Ja, ne. Dann nur schön.
มีลูกอันนี้ด้วย เต็มเลยนะ
Das ist bei den Japanern, also wenn du das als Geschenk mitbringst, ne?
เอ็ดแบร์ ฮิมแบร์จ้ะ
Ja, letztens habe ich so einen Bericht gesehen über so Vierecker der Melone, ne?
เพื่อนๆ
Ja, ja, alles, alle.
Und was weiß ich, wie viel die kostet.
น่าไปทำไอติมเนาะ
Naja, da wird
Ja, was siehst du? 3 Tage nicht gegessen und das, aber es kommt wieder, ne?
da gleich die Schachtel drüber bei den Melonen und die wächst rein in die Schachtel.
นี่จ้ะ เต็มเลย
Nein, der hat da so ein Metallbox mit Glas drinnen,
Mhm.
oder Plexiglas, und das schraubt er zusammen, wenn die schon so groß sind.
หวาน
Ne? Dann gibt das in die Box rein, dann wächst der Rest, dann deckt das auch mit Zeitungspapier.
Ja. Ja.
Das wird richtig verschraubt. Richtig.
Mhm.
<laughs>
เต็มเลยค่ะ
Ja, ja.
Ja, deswegen habe ich das dann alles noch vom Kleinen. Der Hund wundert wird.
Ja.
Meine Ehren, ne?
พอไม่เก็บแล้วก็
Ja, aber das muss ich haben,
เก็บกินนะ
raus, auf jeden Fall.
<laughs>
Da ist schon zugeschnitten aus, ne?
Nein, das ist reiner Klee, aber.
Ja, aber gleichmäßig war es komplett.
<laughs> Ja, das ist der Klee.
Das ist ja wurscht, der Wachstumsproblem.
เต็มเลยเพื่อนๆข้างล่างอ่ะเต็ม
Ich bin jetzt für Moos, das war viel lieber als wie Gras.
Ja, <laughs> also der Mann.
Wenn Besuch kommt, 2 Stunden vorher einspritzen, grün machen, <laughs> das brennt.
Mhm. <laughs> Ja gut, die Amerikaner hauen überhaupt so kleines Pulver auf, ne?
Also gleich grün, grün Lack.
Oder lackieren ihn, ne? Ja. So, und der Hund tut ja leichter, was der mit die, ja, die Löcher ist.
Ja, die Löcher.
Nein, die haut's drüber, gell.
Ja.
Da schleudert es dann. Aber wie gesagt, unter optimalen Bedingungen habe ich ja noch einen jungen Hund, sagen wir so, ne?
Ja, man sieht schon, gell? Das ist so gleich siehst.
Ja.
ตอนนี้แฟนของบีก็ได้คุยธุระกับเพื่อนนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พวกเรากำลังจะเดินทางต่อไปที่เมืองอัมสเตเทนไปหาลูกค้า วันนี้ นี่ <laughs> นะอย่าไปไหนนะลูกนะ
Kanister.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านลูกค้าจากเพื่อนๆ
Ja.
<laughs> เดี๋ยวบีจะพาเข้าไปนะคะ
Okay,
วันนี้ แฟนบี
soll ich was reingeben auch?
มา เซอร์วิสค่ะ
Ich schaue mir es einmal an.
เอาของมา ให้ลูกค้า
Ich habe leider keine Kanister mit, nur einen 65 Kilo Kanister. Also ich führe euch den einen um und schaue, ob ich was reingeben kann.
ตอนนี้นะคะ แฟนของบีก็กำลังเอาน้ำยานะคะ Wasserstoff นะคะ เอาให้ลูกค้านะคะ เวลาที่เราไปซื้อที่ร้านใช่ไหม เราก็จะซื้อถังใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอามาแบ่งให้ลูกค้านะคะ เป็นถังแบบนี้นะ บีไม่รู้ว่าถังนี้มันมีกี่ลิตรนะคะ Wie viel Liter eine
Hm? 10 Liter
10 Liter โอเค
Kanister.
อือฮึ
Es wird aber nach
อือฮึ
Kilogramm gemessen.
โอเค
10 Kilo ist ungefähr 11 Kilogramm.
อือฮึ
10 Liter.
Ja. เบียร์ค่ะ <laughs> เข้าไปในบ้านเขาไม่ได้ปกติแล้วนะคะ ลูกค้าเขาไม่อยู่บ้านนะ แล้วทีนี้เขาก็ล็อกไว้ใช่ไหม เดี๋ยวแฟนบีเขาก็จะต้องข้ามไปนะคะ ปกติแล้วเราจะเปิดประตูตรงนี้บีจะพาเพื่อนๆไปชมสวนเสียดายไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่า <laughs> ข้ามประตูไม่ได้จ้ะเพื่อนๆ แฟนบีนะ อึ๊บ <laughs> แฟนบีก็วัส วิดีโอ
Filmt gerade, ja.
อ่าฮะ <laughs> วิดีโอซ้อนวิดีโอนะโอเค
So.
ตังเกะ <laughs> <laughs> นะคะ ก็คือว่า แฟนเบียร์ค่ะ เอาน้ำยาไปไว้ให้ลูกค้านะ บีก็กระโดดข้ามไปไม่ได้จ้ะเพื่อนๆ เสียดาย สวน รกมากเลยนะ เดี๋ยวถ้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เราก็จะมา ตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าตัดต้นไม้กันนะคะ ที่นี่นะ เสียดายเนาะ ปกติแล้วประตูนี้ เขาจะไม่ได้ล็อกใช่ไหมคะ เราก็จะเอื้อมมือเข้าไปเปิดข้างในได้ไง แต่ว่าคราวนี้นะคะ เขาล็อกค่ะเพื่อนๆ เราก็เลย เข้าไปไม่ได้เนาะ <laughs> บีกับโทนี่นะคะ เลยต้องรอหน้าบ้านจ้ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตรงนี้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเรามาทำงานใช่ไหมคะ ต้นไม้พวกนี้เราก็จะต้องตัดด้วยนะคะ แฟนบีไปดู เชอรี่นะคะ ที่บ้านหลังนี้แหละ ที่บีเตรียมตะกร้ามาใส่เชอรี่ แต่ว่า แฟนบีบอกว่าไม่มีนะคะ เราก็ถือว่าโชคดีนะ วันนี้เราไปที่บ้านลูกค้าคนแรกนะคะ และเราก็ได้เชอรี่มาด้วย ลูกใหญ่หวานนะคะ อร่อยมาก มาแล้ว โอเค
Der Alte.
<laughs> ไปจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้แฟนของบีนะคะ ก็ได้ service ลูกค้าที่เมืองอัมสเตเทนเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเรากำลังจะเดินทางต่อไปที่เมืองสังพลเทนค่ะ พวกเราจะไป shopping center นะคะ เพื่อที่จะไปซื้อรองเท้า เมื่อครั้งที่แล้วนะ ที่เราเดินทางไปเมืองทูนแล้วก็เมืองนอยเลงบากค่ะ เราไปถามหายี่ห้อรองเท้าที่เราอยากได้นะคะ แต่ว่าทางร้านเขาไม่มี ครั้งนี้แฟนของบีก็เลยเดินทางนะคะ ไปเมืองสังพลเทนซึ่งเป็นเมืองใหญ่นะคะ แล้วก็จะมี shopping center นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะเพื่อนๆว่าเราอ่ะจะได้รองเท้าที่เราอยากได้ไหม ชัด Ja, da ist auch okay.
Ja, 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 schau mal da was
Aha. Okay.
für Farben.
Mhm.
Das Damen-Herren ist gleich, das ist egal.
Mhm.
Das haben wir was drin für Farben.
Ja, schau mal. โอ้ เต็มเลย ฮัลโหล
Genau. Und dann zweimal.
Ah, das ist
Oder wir können es löschen.
Ne, das müssen wir zusammenlegen, weil auch wegen die Punkte, wenn es wer war, das schreibe ich mir gleich auf.
Achso.
Gell?
Ja, bitte. Если сейчас ты не купишь, то вторым мы можем купить, короче, и
ขอบคุณค่ะ
Das ist nicht so groß, oder? Hier vorne rausziehen, sonst passt das nie beim Anziehen, muss da halten. So.
Ja.
Nicht zu groß.
Nicht gut, alles okay.
Probier mal ein bisschen gehen, dass du den Unterschied merkst zu dem.
Ja.
Und ganz leicht.
อ๋อบ้าน
Gut.
แต่เอากุตชู ไหลกันไหล
Ja, ja.
170
Ja, ja.
20.
Na du, die haben vor Jahren schon 150 gekostet.
Ja, haben sie auch.
Also mit 150 haben sie angefangen. Ne?
Потому что у тебя поменялось.
Und das sind das ganz neue Modell. Nur für dich, mein Schatz.
Rechnung gebe ich Ihnen mit, bitte aufheben wegen der Garantie, gell?
Was gibt's für Garantie?
Na, wenn irgendwas aufgegangen hat oder so.
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆบีก็มาถึงบ้านแล้ววันนี้นะคะ ก็ไปทำงานแล้วก็ไปหลายสถานที่มากๆเลยนะ ก็ตอนที่บีไปทำงานนะคะบีก็ได้ไปเก็บเชอรี่มาด้วยนะ มันมีเยอะนะคะ แต่ว่าต้นมันสูงมากเลยมันเอาไม่ได้นะ ขนาดบีแบบว่าขึ้นบันไดแล้วนะคะ ก็ได้มาแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเชอรี่แบบ Herzkirsche นะคะ ก็คือแบบเป็นเชอรี่ลูกใหญ่เนื้อเยอะนะคะ เสียดายเนาะที่ว่าเราเอาไม่ได้ <laughs> นะคะ แล้วก็ไปหาเพื่อนนะคะ ไปทำธุระอีกหลายที่เลยนะคะ แล้วก็วันนี้แฟนซื้อรองเท้าให้บีใหม่นะคะ ยี่ห้อนี้บีอยากได้มานานแล้ว แต่ว่าบีอยากได้สีขาว มันไม่มีนะคะ สีขาวนะ มันก็เลยได้สีนี้มานะคะ ก็โอเคอยู่ ก็ค่อนข้างที่จะราคาแพงนะคะ ชูรองเท้ายี่ห้อนี้เนาะ แฟนซื้อให้บี170 ยูโรเนาะเพื่อนๆนี่นะคะ ใส่สบายนะรองเท้าใส่สบาย เอาไว้ใส่ไปหาหมอนะคะอยากได้สีขาวแต่มันไม่มีเราก็เลยเอาสีแบบนี้มาก็โอเคอยู่สีอ่อนๆเนาะ นะคะแล้วก็ที่บีไป ทำงานนะคะ แฟนบีทำงาน150ยูโรเนาะทำประมาณ2ชั่วโมงใช่ไหมลูกค้าก็ให้ทิปมา50ยูโร <laughs> ลูกค้าให้บีแฟนทำงานแต่บีได้นะคะก็ ลูกค้าท่านเนี้ยบีได้ทิปประจำเลยนะบางทีไปกับแฟนอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ทีละ50ยูโรให้แกใจดีนะแกให้ตลอดเลยนะคะก็แล้วก็พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวลูกชายกับลูกสาวจะมาเยี่ยมนะคะแล้วก็ บีก็เลยจะทำซุปเนื้อนะคะเตรียมไว้วันนี้นะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะแบบต้มซุปเนื้อไว้นะคะพอพรุ่งนี้นะคะเข้ามาตอนกลางวันใช่ไหมก็จะได้ทานข้าวร่วมกันเนาะก็จะได้แบบว่าไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะนะคะพรุ่งนี้ลูกชายจะมาช่วยทำพื้นนะคะก็จะมาซ่อมบ้านกันนะคะนี่แหละจ้ะเพื่อนๆวันนี้ก็ไปทั้งวันตอนนี้เวลา ทุ่มครึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่าที่บ้านเบียร์มันยังไม่มืดเท่าไหร่ อันนี้นะคะที่บีจะทำต้มซุปเนื้อค่ะเอาไว้สำหรับพรุ่งนี้นะ ก็จะมีผักนะคะสำหรับที่เขาเอาไว้ทำต้มซุปนะคะก็จะมีหัวหอมมี ต้นกระเทียมมี celery นะคะมี แครอทนะคะแล้วก็หัวอันนี้ กลิ่นมันจะหอมๆนะคะเหมือน celery เหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีไข่กระดูกมีเนื้อนะคะแล้วก็จะมี เนื้อติดมันนะคะ เนื้อกระดูกนะคะเดี๋ยวบีจะทำต้มซุปนะคะเอาไว้พรุ่งนี้
Error สำหรับ วันนี้อันนี้คือเมื่อวานที่เขาพูดนะครับ แต่วันนี้พอเขา คุณแพทองธาร ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงไม่ได้มีอะไรใหม่ก็เป็นประเด็นที่ คิดว่าเขาปั่นไหมเอาผมถามดูหรือว่าเขามีของ เขาเจตนา เจตนา
อันนี้นะคะก็คือซุปเนื้อนะคะที่บี ทำไว้นะคะ เตรียมไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะตุ๋นอีก 2-3 ชั่วโมงนะคะ มันก็จะได้ พอดีนะคะ เปื่อยพอดีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้คือ เชอรี่ที่บีไปเก็บมาวันนี้นะคะ นี่นะบีล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวจะ เอาไปกินนะคะ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.